ทางมันเถอะครับ โอเคครับพี่น้อง
เอาก่อนนั่นวะ
อะ
ก่อนสุดท้ายวะ
บอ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 บ
ก่อนสุดท้ายเอาวะนรชาติวางวายมาได้สิ้น
วันนี้ยังไงใช่น้องฮักแพงล่ำใช้แค้นครับเห็นเข้าเจ้าว่ามาหลายอยู่เด้
มามา
ไอ้นั่งเกินจะเสียงแค่นี่แหละ
มันมีเกินอยู่บ่เพลงนี้
เดี๋ยวสิให้
มีอยู่บ่
บ่มีค่ะ
ให้หลงมนต์คนสีซ้อบ่
เกินนั่นละ
เมื่อคืน
สมมติว่าเกินเกินใส่ซ้อ
ลูกสาวลำเสียงแปรเมื่อคืนลำ
ได้อยู่บ่ใช่แค่นี้อ้าย
ได้
มนเสียง เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาที่
มนเสียงซออ้อนยีสีเสียงได้อยู่ได้อยู่ได้ไว้
เสียงไก่
มัน มันถึงมันสูงมันไม่ขี้มันยิ่งไงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
ที่เอา
แมน เอาลงมนต์คนสีซอก่อนเนาะ
เอาลองเกินใส่แค่
เอาหมดลูก เดี๋ยวเขาจะแย่งเสียงแค้น
มนต์มันคือต่ำแต่ค่ะ
บ้านผู้ขาเกิด
มันดึงไม่ได้เลยลูกแค้นไป
พอดีเลย
หนู
เอาที่นี่ก็ได้ค่ะ
แสบดากไหม
เอาที่นี่ก็ได้ค่ะพี่
อันนี้อะไรเนี่ยที่นี่ที่นี่
มนต์เสียงซอ อ้อนอี สีเสียงเศร้า กล่อมคนเหงาฟังครั้งใด ใจคิดถึง
ปล่อยลมใส่แค้นลูกปล่อยลมใส่แค้น
หนุ่มได้นอ ส่งเสียงซอ มาเคล้า คลึง ใครคนหนึ่งเฝ้าหลงมนต์ คนสี ซอ
นี่แหละ
มันบ่แม่นเนี่ย
นี่ลาขึ้นมาได้ก็ลูก
อ่อนอีละอีอีมันต่ำเด้อค่ะ มันสิต่ำเด้อค่ะ
อ่อนอ่อน
คือฟังอยู่ดูอยู่นะเดี๋ยวนะ
อีละอี
เอาสิเปิด
อ่อนอ
เปิดเศร้า
ที่นี่แหละ
บ่เปิดให้น้องรับรับจังหวะมาลูกเดี๋ยวไอ้เจ็บเป่าโยนใส่จังหวะ
เอา
ว่าขึ้นมา
อ่อนอีละอีอีอ่อนอ่อนลงมนต์เสียซอยามใด ออดอ่อน เสียงซอบาดใจ จากแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเด้และอยากมาเห็นหน้า คนคอยเขาท่าอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอซีซอฝากลม แววแต่เสียงไอซีซอฝากลม อยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตา คนคอยท่าเขาหลงมนเดพี คนคอยท่าเขาหลงมนเดพีคือเดินง่ายเมื่อนี้คันซออายส่งมา เหมือนกับว่าโดนนาจังงังยังมาเป็นผู้หลงป่วงนำซอเจ้า สาวในบ้านเขาถือกันนอพี สาวในบ้านเขาถือกันนอพีซอปุนซอพีกันซออายบ่ดัง เหลือหากตั้งใจเจือเนินหันยานบ่เป็นอันกินป่วงนำซออาย มนมัดใจละอ่อนอี ออเป็นตาอ่อนซอนละอ่อนอีอ่อนอี สับสายลายห่าวแทบพี่ สับสายลายห่าวแทบพี่ จักแม่นอายสีหวานดีแท้นอ ซอเอ๋ยน้องลงมนต์ละเสียงเจ้า อยากเดอยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละนอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ เอาคนสีมาเป็นเคยอีพอ มาไว้อ่อนอ้อละสีซอกล่อมนอน เสียงสะออนยามนอนยามนั่ง เสียงสะออนยามนอนยามนั่ง มาเป็นบางครั้งบัดยามอายบ่สีตอนแม่พี่สีทรงตามลม ตอนแม่พี่สีทรงตามลม ส่งหัวใจคนรอเสียงซอเสียงซึง ส่งซอ นอเสียงซึ้ง ความรักเราคมเมื่อตอนลมหนาว มองเห็นข้าวเบาสุกเหลืองสีทอง อายเคยให้สัญญา จะมาเกี่ยวข้าวกับน้องก่อนเดือนสิบสอง ลมลงคอยจ้องมองทาง ใครเขาควงแขนมีแฟนสุขสม ท่ามกลางสายลมมีคู่ เคียงข้าง แต่น้องต้องยืนเดียวได้ ข้างกายมีแค่ต่อฟัง อยากรู้ใจคนเสียจัง เป็นยังบ่จำสัญญา สัญ สัญญาอยู่หน้าปีนั้น สัญญาอยู่หน้าปีนั้นเฮาคุยกันอยู่ข้างคนคอยอาย สาบานความหวานจอยจอยลงคอยคิดนำพ่อแต่ดำหน้าแล้วรถสองแถวพาอายไก่ห่างบอกว่าไปหางานรับจ้างเสร็จแล้วสิไว้คืนน้องไม่ยืนซ้ำซอเกี่ยวเขารอรออายกลางทงเกี่ยวเขาหอมอายก็ยังบ่พองลงจุยอยู่บนได้ คิดไปหอดคำคนลือคมเขี้ยวบาดมือเจ็บจนมีน้ำตาเขาบอกว่าอายอยู่ในเมืองร่วงเริงร่าลอยหน้าลอยตาควงสาวเที่ยวบาร์ทุกคืน อายคงลืมสินอสัญญาข้าวดอทิ้งคนรอสะเอือละก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนก้มเกี่ยวข้าวดอรออายพาใจกลับคืนถ้ามีคนอื่นช่วยส่งข่าวมาให้รู้ตัว อย่าตัวให้นางคอยฝันจออย่าตัวให้นางคอยฝันจอเกี่ยวเข้ารอรออายมิดมีอายมุเขาสิเที่ยวมานางจียันยอผู้บ่าวหายกลมเกี่ยวเข้าไปน้ำตาไหลออกตาปอยบักหากับผสมเกียรติแหงลงไฟสีแสงอยู่ใส่หนอลืมห่วงเขาดอ แล้วบ่ อายเออ เอ่อ เสียงเสียงแหบแล้วค่ะ
อ่ะเดี๋ยว ครับ มื้อมื้อคืนนี่มื้อคืนนี่ ลูกร้องเสียงแปรไปในช่วงเปิดมันสิมีอยู่สองหม้องมันสิมีช่วง
เกินแรกไหม
เออ บ่รู้ว่ากังกังวลนำหยังนะ แต่ว่าเวลาเวลาเบ่งเสียงบัดนี้เวลาแบ่งเสียง เวลาแบ่งเสียง เขาสิขึ้นเสียงขึ้นที่แรกปุ๊บมันสิเสียงสิปานกลางแม่นบ่ เขาออม ออมลมไว้ ส่วนสิขึ้นเสียงสูงปุ๊บจั่งค่อยเปล่งออกจั่งค่อยพลังออกมันค่อยสิบ่แปร แล้วบัด
โอ้ย
อย่าเล่นหลาย
เป็นค่ะ
จะเล่น
เป็นค่ะ
ตอนลงมนต์เสียงเอาเสียงขึ้นเลยหานี่คือขึ้น
เสียงโซ
เอออย่าไปเล่นหลาย คันเล่นหลายแล้วปุ๊บเสียงมันสิแปรเพราะว่าพลังเราสิบ่หลาย
เอาว่าไปหลาย
พลังเรามันบ่ถึง
มนต์เสียงโซ
โซ่เราบ่ได้
เออ มื้อแลงเอาใหม่
ค่ะ
เออลองลองไปซ้อมเบิ่ง
เป็นอยู่ค่ะ
ว้าย
อือฮึ
ไหว ผู้ไทยละเอียดเนาะ
โอ ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ่ย
นาฏศิลป์เนี่ยนาฏศิลป์นี่
ได้ทำนี่แหละค่ะ
ทำเนี่ย
เออ เอาก็เป็นด้วยเนี่ย
โอ้ย
โอ้ย
ว่า ขึ้นมาซะดีดีเนี่ย
โอ้
ไป
ยเนาะ
ซ้ำนี่ละ
ไปว่าเป็นหมอแพทย์
กูสายย่องมานาฏศิลป์เนี่ยสัว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาคุณจะว่าลำเพิ่นสิบ่
กำลังพูดได้เถอะ
เออเนาะ
เออกำลังพูดได้อยู่
ลำผู้ไทยได้เมื่อกี้เนี่ย
กำลังพูดไทยอยู่ เออ
ไม่คิดว่าลำเพิ่นบ่แม่น
ขึ้นมาซะดีดีขอผ่านนาฏศิลป์นั่ง
ขึ้นซะยางสวยนะพ่อ
โอ้ยได้ซ้ำนี่ละมา
โอ้ยเดียว เราพูดไทย
เอาเดี๋ยวเราพูดไทย
ฮะ ไอ้ผมกำลังไปกำลังสิไปเนาะ กำลังสิไปต่อได้สักนี่ละครับ
โอ้ ได้ซ้ำนี่ก็ซ้ำนี่เด้อ
เอานี่นะ
เจ้าว่าลำเพิ่นบ่อยากลำพูไทยได้หรอ
อะไรพูดไทย
เออลำผู้ไทยเนี่ยบ่แม่น
ตัวว่าลำพูไทย
กระไทยโพ
ปอรอแล้ว
นั่นหัวอยู่น้ำตาแตกตาแตน
รับมานำบ่ถึงนางรับเสร็จแล้วต่อเนี่ย พ่อที่จะได้ถือเหลี่ยมรับมานำบ่
บ่ได้
ไปได้ไหม
โอเคครับพี่น้องครับ
คลิปนี้